รู้คิด รอบคอบ รับผิดชอบต่อสังคม สวัสดีค่ะ เด็กๆกลับมาพบกับครูนิ่มอีกเช่นเคยนะคะ เด็กๆสงสัยไหมคะว่า ด้านหลังครูนิ่มเนี่ยเป็นภาพอะไร ภาพด้านหลังครูนิ่มนะคะ จะบ่งบอกถึงการเรียนในหน่วยของสัปดาห์นี้ค่ะเด็กๆ เด็กๆลองทายสิคะว่าจะเป็นหน่วยอะไรเอ่ย ถูกต้องแล้วค่ะ ในสัปดาห์นี้นะคะ เราจะเรียนรู้กันในหน่วยของวันเด็กและก็วันครูนั่นเองค่ะ จะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเราค่อยไปรู้กันในกิจกรรมเสริมประสบการณ์นะคะว่าทำไมต้องมีวันเด็กนะ วันเด็กคือวันอะไร แล้วก็วันครูคือวันอะไรนะคะ คุณครูนิ่มก็จะมาอธิบายให้ฟังในกิจกรรมเสริมประสบการณ์นะคะ แต่ว่าก่อนอื่นเลยนะคะ วันนี้คุณครูนิ่มจะมาสอนกิจกรรมเบนยิมใหม่ก่อนนะคะ เด็กๆ และสำหรับกิจกรรมเบนยิมของครูนิ่มในสัปดาห์นี้นะคะ คุณครูนิ่มนะคะ ก็จะพาเด็กๆทำท่าประกอบเพลงเพลงอึ่งอ่างเป็นยังไงนะ ก่อนที่เราจะทำท่ากันได้นะคะ เราต้องฝึกร้องเพลงกันก่อนค่ะเด็กๆ เพลงอึ่งอ่างนั่นเองนะคะ เดี๋ยวคุณครูนิ่มจะร้องให้เด็กๆฟังก่อน1รอบ และรอบที่2เด็กๆค่อยมาร้องตามครูนิ่มทีละวรรคนะคะ ส่วนรอบสุดท้ายเราก็จะร้องไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวครูนิ่มร้องให้ฟังก่อนนะ อึ่งอ่างมานั่งข้างโอ่งมานั่งหลังโกงคอยจับกินมด เด็กเอ๋ยเจ้าอย่าพูดปด เด็กเอ๋ยเจ้าอย่าพูดปด จะเหมือนดังมดเป็นเหยื่ออึ่งอ่าง ต่อไปนะคะเด็กๆ ให้เด็กๆนะคะ มาร้องตามครูนิ่มทีละวรรคเลยค่ะ พร้อมหรือยังคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเอามือจับหัว พร้อมแล้วเอามือจับไหล่ พร้อมแล้วเอามือวางไว้ที่ตัก เยี่ยมมากเลยค่ะเด็กๆเราจะมาร้องพร้อมๆกันแล้วนะคะ ตามครูนิ่มทีละวรรคเลย อึ่งอ่าง มานั่งข้างโอ่ง มานั่งหลังโกง คอยจับกินมด เด็กเอ๋ยเจ้าอย่าพูดปด เด็กเอ๋ยเจ้าอย่าพูดปด จะเหมือนดังมด เป็นเหยื่ออึ่งอ่าง เยี่ยมมากเลยนะคะเด็กๆ ต่อไปนะคะ เราก็จะมาร้องพร้อมๆกันพอจะร้องได้ไหมคะ เราค่อยๆมาร้องไปพร้อมๆกันนะคะเด็กๆ 1 2 3 อึ่งอ่างมานั่งข้างโอ่งมานั่งหลังโกงคอยจับกินมด เด็กเอ๋ยเจ้าอย่าพูดปด เด็กเอ๋ยเจ้าอย่าพูดปดจะเหมือนดังมดเป็นเหยื่ออึ่งอ่าง ต่อไปนะคะเด็กๆเราจะมาใส่ท่าในกิจกรรมเบนยิมของเราแล้วนะคะให้เด็กๆนะคะยกมือขวาของตัวเองขึ้นมาไหนมือขวาคุณครูนิ่มขอดูมือขวาของเด็กๆหน่อยค่ะยกหรือยังคะ เยี่ยมค่ะให้เด็กๆกำมือไว้แบบนี้นะคะ ต่อไปเหลืออีกมือข้างนึงมือข้างไหนเอ่ยข้างซ้ายอ่ะเอารองไว้ด้านล่างแบบนี้นะคะแบไว้ เราจะทำแบบนี้ค่ะเด็กๆ1 2หลังจากนั้นเราจะเปลี่ยนข้างค่ะ3 4อ่ะลองอีกรอบนะคะกำมือขวาของตัวเองค่ะเสร็จแล้วเอามือซ้ายมารองไว้ด้านล่างก่อนแล้วตีมา1ครั้ง1สลับไปด้านบน2เปลี่ยนมือค่ะ3 4เราจะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะลองเปลี่ยนกันก่อนเนาะ1 2 3 4 1 2 3 4ต่อไปนะคะเราจะทำแบบนี้ไปด้วยและเราก็จะร้องเพลงอึ่งอ่างไปด้วยนะคะพร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้วเรามาทำกันเลยค่ะ อึ่งอ่างมานั่งข้างโอ่งมานั่งล้างโกงคอยจับกินมด เด็กเอ๋ยเจ้าอย่าพูดปด เด็กเอ๋ยเจ้าอย่าพูดปดจะเหมือนดังมดเป็นเหยื่ออึ่งอ่าง เป็นยังไงคะเด็กๆเดี๋ยวเรามาลองกันอีกรอบนะคะ1 2 3อึ่งอ่างมันนั่งข้างโอ่งมันนั่งรังโกงคอยจับกินมด เด็กเอ๋ยเจ้าอย่าพูดปด เด็กเอ๋ยเจ้าอย่าพูดปดจะเหมือนดังมดเป็นเหยื่ออึ่งอ่าง นอกจากวันนี้นะคะที่คุณครูนิ่มมีกิจกรรมเบนยิมที่ประกอบเพลงอึ่งอ่างไปแล้วนะคะต่อไปนะคะก็จะเป็นกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะนะคะออกกำลังกายยามเช้ากันค่ะเด็กๆด้วยเพลงเด็กดีมีน้ำใจนะคะคุณครูนิ่มนะคะก็อยากเห็นเด็กๆทุกคนเต้นเหมือนกันเลยเด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูท่าเต้นและเด็กๆก็เต้นไปพร้อมๆกับครูนิ่มเลยนะคะ
ลาลาลาเด็กดี ลาลาลาโส พีลาลาลาเด็กดีน้ำใจ พวกเราเด็ เอ้ยเด็กดี เด็กดีมีน้ำใจ มีขนมก็แบ่งเพื่อนกิน ใครไม่มียางลบก็ให้ยืม มีน้ำใจ ให้ไปก็จะมีน้ำใจกลับมา ช่วยเหลือกันเป็นเรื่องธรรมดาของพวกเราเด็กดี ลาลาลาเด็กดี ลาลาลาสองพีลาลาลาเด็กดีมีน้ำใจ
เชื่อว่าเด็กๆทุกคนนะคะก็ชอบและมีความสุขกับวันเด็กใช่ไหมคะ เพราะว่าเด็กๆจะได้ทำกิจกรรมต่างๆนะคะ แล้วก็ได้เรียนรู้ไปกับผู้ปกครอง หรือว่าพ่อแม่ของตนเองใช่ไหมคะ ค่ะ และคุณครูนิ่มจะมาบอกนะคะว่าเมื่อสักครู่นี้คุณครูนิ่มได้พูดถึงคำขวัญวันเด็กในปี 2565 ไว้ต้นคลิปด้วยค่ะเด็กๆ มีใครฟังทันไหมคะ เอาล่ะ เดี๋ยวคุณนิ่มนะคะ ก็จะพาเด็กๆ มาท่องคำขวัญวันเด็กของปี 2565 กันเลยค่ะ ลองพูดตามคุณนิ่มนะคะ รู้คิด รอบคอบ รับผิดชอบต่อสังคม เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ ซึ่งคำขวัญวันเด็กนะคะ นายกรัฐมนตรีนะคะ ก็จะเป็นคนมอบให้ในทุกๆปีนั่นเองนะคะ ซึ่งวันเด็กนะคะก็จะจัดขึ้นในวันเสาร์ที่ 2 ของเดือนมกราคมในทุกๆปีนั่นเองนะคะ เด็กๆ ต่อไปนะคะ เรามาทำความรู้จักวันครูกันเลยค่ะสำหรับวันครูนะคะ ก็จะจัดขึ้นตรงกับวันที่ 16 มกราคมของทุกๆปีเลยค่ะเด็กๆครูมีหน้าที่ทำอะไรคะเด็กๆ ใครตอบคุณนิ่มได้บ้างเอ่ย เยี่ยมค่ะ คุณครูนะคะก็มีหน้าที่อบรมสั่งสอนให้เราเป็นคนดีมีความรู้คู่คุณธรรมใช่ไหมคะ ค่ะ วันครูนะคะก็จัดขึ้นเพื่อล้ำลึกถึงพระคุณของคุณครูนั่นเองค่ะ ในสัปดาห์นี้ใบงานของเราจะได้ทำใบงานอะไร ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วไปชมกันเลยค่ะ เด็กๆสังเกตเห็นอะไรไหมคะ ในภาพมีใครบ้าง มีเด็กนักเรียน2คน เอ๊ะ แล้วมีคุณครูกี่คนคะ เยี่ยมมากค่ะ มี2คนใช่ไหมคะ เขากำลังทำอะไร เด็กๆคิดว่าเขากำลังทำอะไรกันคะ เขากำลังนำพานที่เขาทำมาไหว้คุณครูใช่ไหมคะ เพื่อรำลึกถึงพระคุณของคุณครูที่คอยอบรมสั่งสอนให้เราเป็นคนดี มีความรู้นั่นเองนะคะ และให้เด็กๆทุกคนนะคะ ระบายสีภาพเลยให้สวยงาม เรามาดูด้านล่างกันค่ะเด็กๆ เด็กๆสังเกตเห็นด้านล่างไหมคะ ด้านล่างจะมีตัวหนังสือเขียนว่า หนูรักคุณครู เด็กๆอ่านตามครูนิ่มนะคะ หนูรักคุณครู ค่ะ หลังจากที่เด็กๆอ่านตามครูนิ่มแล้วนะคะ เด็กๆอย่าลืมลากเส้นตามรอยเส้นปะนะคะคำว่าหนูรักคุณครูนั่นเองนะคะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูนิ่มก็ขอจบกิจกรรมของครูนิ่มเพียงเท่านี้นะคะ ก่อนที่เราจะจากกันไปขอให้เด็กๆทุกคนดูแลสุขภาพร่างกายของตนเองให้แข็งแรงตลอดเวลานะคะล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ออกกำลังกายวันละนิดวันละหน่อย สวมหน้ากากอนามัยทุกๆ ครั้งก่อนที่เด็กๆจะออกจากบ้านนะคะ แล้วพบกันใหม่ในกิจกรรมหน้านะคะ เด็กๆสำหรับวันนี้คุณนิ่มขอตัวลาไปก่อนค่ะ